จู่ๆทัวร์ก็ลงหลังนิกกี้พูดแบบนี้ นิกกี้โดนชาวเน็ตวิจารณ์เละ หลังขุดประเด็นนี้ขึ้นมาพูด เป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวของนิกกี้ณฉัตรที่ล่าสุดเจ้าตัวนั้นมีการออกมาพูด เล่าช็อตฮาของก้อยอรัชพร อดีตคนรัก ที่เล่าเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าจะมีการเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เห็นกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลาที่ก้อยเมา บางครั้งก้อยก็จะโทรหานิกกี้ อย่างล่าสุดที่ก้อยไปออกรายการโอฮาน่า เขาก็โทรมาหาผม แล้วก็พูดว่าอยู่ไหน งานนี้ค่ะเจนนิเฟอร์คิมที่นั่งร่วมรายการถึงกับเสริมทันทีว่า แสดงว่าลึกๆเขาอาจจะรู้สึกปลอดภัยเวลาคุยกับเรา หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ค่ะชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างคึกคัก ไม่ว่าจะเป็น นิกกี้ควรหยุดพูดเรื่องก้อยกับรายการอื่นๆ ที่ออกแนวเหมือนแบบจะกลับมาคบกันได้แล้วนะ เอาจริงๆต่างคนต่างอยู่เถอะ เลิกกักได้แล้วจ้า ก้อย move on แล้วจ้า เรือท็อปก้อยอาจจะพายไม่ไปเพราะก้อยอาจจะไม่ได้ชอบ แต่คิดว่าก้อย move on ได้แล้ว แค่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้ค่ะกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลเลยทีเดียวละค่ะ